เสียงกองเตียกเสียงหมักปั้นถึงกว่า ดังออกเตียงเวียงลายขาด ปีนอทั้งหลาย หายเสียงห้า เจอได้ได้มองนกเขียวเขา จำหอดถึงเย้าหิมปาดหลีเจอนั่นได้ตีเลยว่าหอดถึงน้ำ การอุ่น เวกาเมื่อได้โคเขียวเขา หล่อของเสียวขึ้นถึงใดญาล่อมตึกล่อมยื้อหลายหลายองตี บางตีได้ โนดปันโคเขียว ใครลาดว่าเป็นลุงก็เลยว่า ดังไฮแสง เจอได้บางตีมันเป็น อันเป็นเจ็ดสิบเก้าห้า เจอได้ตกใส่ ดังนาโคเขียว ในวงกลางตะปองจู้ เตียกปั้นนั่นหมุนมุกปองโยเสียงห้องเสียงให้ปั้น ปีดอนอะไร พอเขาข้ามาด้วยโคเขียวก็หู้โคเขียวก็หันก็นั้นได้ลองลูกลองซุ่มลองตาย เขาเสียรายการเยี่ยก็เหมือนว่าจุนเหกำหนึ่งละเอาเหมันไหลเข้าติ๊กติ๊กละ พอเขาข้ามาด้วยอาสีของเสียวที่สิ่งใดดับสิ่งใด ปีนอทั้งหลายนี่ตีได้ว่ามีสมาธิติอ่ำป้อกะสุกสัก อ่ำป้อกว่า เตียนจอมเขา ปันเขายุ่งอยู่ข้างเขาปันเขามังอยู่ข้างเขาปันเขาเตียนอยู่ข้างเขาอาศีเนี่ยอยู่อยู่ตาเป็นดี เป็นดีเอาไว้ ก็ไหนแหละตึกกันได้ในเปื่อนเมาสิงกองสิงหมากว่ากุ้ยกาเปื่อนด้วยว่า โคเขียว แลปองจู่เขาซุ่มล็อกหลายๆเอาล็อกซุ่มล็อกตายจนเซมาหนีกัน ปีนอหูปัญญาทั้งหลาย ห้ำกันจามตีกาเมื่อไหร่เต้ ปอคำมาด้วยหลายหลายปางในเมื่อได้โคเขียวมีลองลู่ซุ่มด้านลำเลทั้งหลาย ดังกลางอุ่นแลให้เสียงนั่นเขาก็ปอปีมาเย่าก็ยากินน้ำหนัก เวกามังสายเนี่ยถูกของเสียวขึ้นจะได้ล่อมให้ได้ลำขึ้นก็มีเหมือนกัน กับนั้น อันอาเซียนเขาเฮ็ดใน พอเขาขัดด้วยเกมการศึกเหมือนลายตึกสามก๊กปีนอทั้งหลาย เมื่อโคเขียวตึกหุ่นลงมาเลยลึงเหอลึงเหอนั่น อาซีเขาก็เฮ็ดแกงยื้อท่องเที่ยง ป้องแป้งเสียเหมือนมีกวนน้ำไว้ก็รู้ อะไรปานตึกกันมันเย่ากว่าเสียนไว้เมืองมาโตไดใครนี่พี่น้องเขาค่ะ กุยกาพ่อเมียนลอกเอาเมียนคือเมาโนดเป็นปีเป็นปีไว้ กลางวันสัมพันธ์ดีมันสัมป่านจอมหายเสียงกลางหุ่นเจอในปีนอนทั้งหลาย หันอยู่ว่ามือโคเขียวปินตายกว่าซึ่งนั่นอำจ้างเข้ากว่าเอา กุยกาเหมือนเขาตีลัดกันว่าจุนลิดจุนตายสิได้คืนดิกมังดิกละมา ปีนอนทั้งหลาย กูก็มาด้วยในวันไล่ดีเสียงไปเมืองแช อาเซียวกองจัก หนักปันเขาใน มันเด่นลมมกะหือดีกวยมกะหือกุ้ยกะ หลายสิบมาเช้าเหลียบตีเหมือนจึงนั้นเอาไว้ ยื้อซึกในอ่ำเกี่ยวใน อ่ำใจปอกในนี่ตีใจปอกเลย วางให้เนี่ยเขาใจโตซาลงใจตางห่าง ใจกวนนำใจหมากกอง อาซีเอสของเสียวคือสิ่งใด ก็ตีได้ว่ามีสมาธิดีในดีๆงามๆสิได้ต่อยเป็นที่ เป็นปอด เป็นตอนปันเขาเข้ามากาเขาให้หุ่นอ่ะพอมาเมียนล็อกมันก็โนด เปิ้นนำด้วยดีเสียงหมากลงหึ่งห่างกันนั่นกุ้ย ปีนอทั้งหลายกุ้ยกาเป็นด้วยว่าเหี้ยวซึกมันมาตีละ มือหุบตึกเย่าอ่องเป้ไหล ลองตีดินได้เผยเงื่อนบันเผยเผยถอยบันเผยอันวันอ่ำลำลองได้ เมื่อเหี้ยวกองเหี้ยวขึ้นการซึกเป็นการไว้ พอคำมาด้วยที่เมื่อนาเมืองไปเลี้ยงหมุนเจ้ามังปาลาว่าเฮาคาเนี่ยไปนอนอิ่มในก็มีเมื่อไหร่อยู่ที่เสียนไปมึง ก็เลยกับหาตั้งหลายขาดหลายหลายทีพี่ดอกทั้งหลาย โคเขียวอันกว่าลูกกับซุ่มอันโตกันมือก็ทวนเยาเฮกวนหมัดเขาเย่าก็กวนซึกโคเขียวก็ไป ไปจึงหึมหัวไปมาป่องแล้วจ้องหมุนเจ้าก็มีตั้งหลายขาเนี่ย เออหมุนเจ้าก็ มันจางหับนะ ลาดีหับก็ยากกินขันมันเทียงลูกกว่าเมื่อเดี๋ยวได้เปลี่ยนข้าวยามันโคเขียวมีลองลูกใหญ่ก้อยตั้งลำเลยตั้งหลาย อันเมืองไทยห้องว่าละลายเอาซึกเขามาจึง กวนหลงอะไรอยู่ตั้งหลายมังไอ้ขึ้นไอ้ห้ามไอ้หมากลงยื้อบันจึงนั้นเออพี่น้องหลายกุ้ยกา อาซีเขาเอาห้าสี่ห้าศูนย์ห้าตีมันเป้งดีนะ ที่ก็โมปาเพียที่เราผมกวยเป็นกอเป็นกอดีกว่านั่นแหละ โคเขียวอันตกซุ้มยาวก็อันปลายในได้นำทุนย่อ เออสองสามวันมาได้เด้ ปลายกาเปลี่ยนเหตุโคเขียวปีน้องปัญญาทั้งหลาย มังก็เนี่ยพี่น้องใต้เขาขาเพราะยิ่งสิงกองสิงหมากเนี่ยป้อมยำผ่านการซึกอันวันนั้นมันเปลี่ยนที่นั่น จางใจตกอ่ะ เสียงหมากเปิ้นน้ำในจางตกใจ กุ้ยกาก้นอันยำ อ่องก้อยมาหลายปีอันยำตึกมาหลายปางนั่นเนี่ย เสียงหมากเสียงกองเคียงเรื่องนั้นในเปิ้นซ้ำกูเซ่ เปิ้นกลางเหี้ยวไว้พอมาทางนั้นมาทางไหนตกพ่องกันจึงนั้นจึงไหนเปิ้นด้วยว่าภายโคเขียวเขาได้มีลองลูกไว้ซุ่มที่ถือหลายๆการนั่นกุ้ย ป้อมพังเลยนั่งตาจางตกอ่ะ ปีนอทั้งหลาย กวนเอาพื้นตีลาว่าโคเขียวมีลองลูกซุ่ม ยาวเวียดล้อมจะได้เปลี่ยนหลายหลายที่เอาไว้ เขาก็เลยย้อนทางจอยเถียมตีดับเราซึกมัน เอาเมียงมีสิได้มาบินเล็บเออหิมปังตึกมือได้จงใจให้เอข่าวแล้วพื้นตีได้ลาสินะ เมื่อยื้อลอยหุ้นนั่นอย่าไปลืมว่าซึกมันก็เอาคือหมินเมียงมีมาเหมือนกัน ตามาปันเฮียงไพ่ฮะตามาปันเฮียงใจตับปองจู่แอผีโคเขียวอะไรไอ้มุนเขาจื้อในห้า ปีนอทั้งหลายเมื่อได้ก็เจอลายเก่า ตาให้โคเขียวนั่น ลายเอาเฮียงกองเฮียงหมากสิได้ยื้อใส่มือเสียงคือหมินหมินมาหิมหอมเสียงมันหลังขนาด เมื่อเสียงคือหมินในเสียงปีกมันพัดหลังเอาโคเขียวก็ดีแล้วเปลี่ยนได้ไปสองมังห้า ปีนอทั้งหลาย ปอขาดด้วยปล่อยมือได้ได้เกี่ยวทุนเฮหน้าสีปล่อยทิ้งยองทิ้งยองมันพี่น้องขาลีกะหยอกก็จ้องปล่อยสั่งร้องห้าปล่อยลูกปล่อยตานห้าจึงนั่นไว้ เปลี่ยนปล่อยลูกกวนใจปล่อยลูกกวนงานปล่อยก่อสิฐานของสีเอาขึ้นถึงได้ลมตึกจุ้มมองวันให้เปลี่ยนกันหาวแห้งทนเมื่อได้เป็นวันหนึ่งอันปล่อยกึนค่ะ เออ เฮาหันยาวเป็นจังหือ เฮาคามาด้วยเนี่ยในของเสียวที่ติดได้เนี่ยอันมีน้ำกัดเขียนเขียนในหลายๆก็พี่น้องคาดีผู้ มาเจ้าเขียวผ้าเขาห้า ก็สาลาเขาห้าเจ้าสายมันเขาห้า เยาก็ผู้นำตึกเทียงหลายหลายโก้ห้าอันฮัดหานห้า เมื่อได้ได้เขาเจ้าได้ได้เฮ็ดป้อยเกี่ยวไว้กะ ปีนอนอะไร กุ้ยกาอันเปียกใจได้ เสียไปมึงก็หันอย่าหลากลายอยู่เมียวหนึ่ง ยืนล่มโตหน้าโตตาหมุนมุกโปโย กองจากลงหนักเจ็ดสิบกองเตียนใช่หันมือมันล่มเตี้ยๆยาวก็ตึกว่าขึ้นเลยขึ้นเลย โคเขียวตึกสั่งให้กันขึ้นอยู่ติ๊กๆในคอมเสียหลายก้นคอมเอ็ดดูลูกซึกเขาว่าเอ๊ะเจ้าในก็ไอ้ปีนอนทั้งหลาย กาปานเขาเป็นกวน ยามเดียวนี่ โคเขียวเฮ็ดปันการตับป้องสู้เฮ็ดปันการมาในเด็ก จุ่มเขาได้กวยก็คือกวยฮะ มาก็คือมาเจ็บก็คือเจ็บว่าอะไรใส่ใจขึ้นขึ้นใจลุกนอกเขาขึ้นที่ก็ มันกว่าโหลดต้องเหลียงมันตีเฮ็ดทีลา ปีนอกเขาวนด้วยว่าก้อนหนึ่งเอาตีอยู่ไว้ก้อนหนึ่งขึ้นมาโหลเนี่ยพอดีกวยนัง พอดีเจ็บนัง มันอยู่ร้อยสันเลยพ่อง เออจอเขาซ้ำเป็นกวนลงเหรียญในพื้นที่ห้า ปีนอกทั้งหลายนี่นาซึกมือใน คำพองอำหูหันอาสีของเสียวขึ้นได้เงื่อนบันพองห้าก็หมักล่าง หมักมงเสียมห้าไม่ให้ห้า เออหมักหินน้ำห้า ซึกอันว่าในป้อมเขาล็อกที่ก็เบิ่นยื้อนั่นน่ะ จะว่า วายปังขึ้นภาพขึ้นบอกให้ยื้อกาเปลี่ยนมันหนึ่งมันนี่นั่นเบิ่นเฮ็ดกันปีดาวทั้งหลาย เสียงกองเขานั่นเนี่ยกามันไข่แตกกามันไข่หลังละมันมีดีๆกูอีสังหนูมีสมาธิดีๆอะไรเปิดตอบเอา ต่อยเอาลวยเอา เวกาเฮียนต่อปังตึกหั่นต่อมันเย่าใน เขาเลยซุ่มซึกซุ่มกวนเนี่ยติดตายมากันคือเนี่ยอันไหนลีปักตาเสด็จเปิดด้วยกัน ปีนอนทั้งหลาย แผ่นดินใต้เมืองใต้นั่นเอาขึ้นมาเลยก็ได้เวกาของเสียเอาขึ้นได้เนี่ย เฮามีลองด้วยถึงก็สิก็หันแด จัดเพียงการให้ตึก เฮาต่อยบันจุ่มป้องจู่เขาได้ครับมันกวยนำนำไม่ อันเป็นนะฮะบางทีเงื่อนบันเข้าล็อกแล้วก็โนดบันเขาขึ้นแห่เนี่ยหลอกเอาลอยๆตาเอากำตัวด้วย มือว่ามือในได้หันไปเท่านั้นเมื่อพุ่งมือฮื้อได้เขาข้าม การซึกเข้าข้ากองป่องใจกุ้ยกะอันผู้หันมือว่ามามือในได้โคเขียว ไว้ตายทั้งนำในทั้งหลาย ปีนอกจากคือเมืองสันหน่อย ตื้อดังดีเนี่ยปุ่นดาโคเขียวเฮ็ดสังหลาในป้ายเออ ป้ายมาทางเวียงไล่คาป้ายกับหัวทั้งจ้องมุนเจ้าป้ายที่เกี่ยวย่ำอยู่ไหน พอเสียงไปเมืองเหม็นซื้อหันโคเขียวสังไหวเฮ็ดเป็นการผู้เขียนสังไหวเฮ็ดเป็นการยันสู่ อยู่ๆเปิ้นซ้ำใจกว่าทั้งนาเสด็จขามมากล้อง เพราะว่าเป็นซึกโคเขียวกับป้ายเตรียมไหลเย้าปีน้องผู้ปันแหงไว้อำใจซึกด่าเอาจื้อจากวันเมืองเลยอำใจซึกด่าเอาแผ่นดิน ซึกหากินก้าขายยาเมากำตั้งนำในทั้งหลายเขาคงกันสิเขีหงยามาเขากานั่นไว้นี่กูก็หูดิ ลีโกมีหังเกียนดีใจตัวไปสังปันเขามามังละ เวกะ เขาหลงมีเครื่องดีๆเสด็จหุบเป็นตีเป็นตีเหมือนหนังมือในนั้นมันเข้มนะ หายแสงหิมกลางอุ่นจะได้พี่น้องทั้งหลาย เสียงห้องเสียงให้ ลากลากถูถูเสียเอาก้นหมัดก้นเจ็บเขา คุยกับว่าเขามาด้วยตับกองลงเขาห้าหูหน้าเขาอันลาจากเขาเอฟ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 เด้ ผมเรียกเตอร์ที่เราเขาลงของมาเลย เขามันอยู่ด้านหลังน่ะเนาะขึ้นได้ไอ้มังเลยเตียนได้ยื้อแล้วกูเลยกวนเขานั่น เออเออสิขานั่น สามเดือนมามาตายได้ฉันไม่มึงก็ว่านะอะไรเอาลูกหลานคนมึงได้หน่วยเฮ็ดสิวันให้ ซ้ำคืนเตียนจับปองจู่ปองจู่ผู้บ้านใต้ของผู้พองมันก็ยื้อหมากตาเปลี่ยนเพราะยื้อป้วนก็ตือสิตกใส่ต้นโคเขียวเสด็จป่วย ปีนอกทั้งหลาย ลายในเฮาขาหัน น้ำเจียวอย่าไปเอาคาไปอย่างไว้จางน้องเอออันว่านั้น เมื่อมันเจียวเจียวนี่ก็เวมันอิดอดปอเขาล็อกเปลี่ยนมือหนังมือไหน บางทีเขาได้เอียนเขาลำหุบก็มีเหมือนกัน ปีดอกทั้งหลาย อะไรเอาเปิ้นห้องว่ากวนใจอันว่าเฮาหมอการซึกเฮายามยื้อกล่อง พอยามยื้อเนี่ยบอกว่าเป็นตัวทบ เสียงมันออกจึงหือหมากมันกว่าตั้งไหล หมากลงเขาปล่อยเป็นจึงหือเนี่ยกวนเลือดยามมันเป็นใจตัวไอ้สังหา มาจำจำพอมันเมียน ตีมันก็ เน่ากันเฮน่าเนี่ยเป็นในร้านที่ต่างกันกุย ปีนอทั้งหลาย โคเขียวเขา ทางเรียกเขาใจกุยกา เขาสั่งกันขึ้นนิดๆนั่นเองคำเอ็ดลูกวนซึกเขา เอ็ดลูงาซึกเขา เขาก็ลงคำตายนะอยู่ด้านหลังไกลๆ เลียนเสียเลียนเสียว่าโนดวันหมุนมุกไว้โยสิ่งนี้มันคือดีคำอะไรดีในละ เอ้ยยังก็มีข่าวมาเที่ยง ได้มูโคลำปันจุมบันให้ เจ้าเสียดาสายดังหลอดหลอดเลี้ยวเลี้ยว จอมหนังอันสูไข่เพียวจุ่มยิบกองกลางหิมได้ไหนเต็มตีอยู่กุ้ย ข่าวได้ออกมาซึ่งนั้น ปีนอทั้งหลาย สุดตีเขาเป็นผีตัวเดียวกันในเมื่อปานไหลเปิ้นลำน้ำเสียได้ยักมือกันไว้กูก็เจ้าคือเมืองสันลอยเจอมีหมอออกเปิ้นก็คู่ เจออันนั้นป้อป่องปึงนั่น เขาพยายามยื้อกันหนูรู้ยื้อแต่อยู่ไรแต่ย้อนกินเขาวันบนเมืองแต่อยู่รอดนั่นน่ะ ให้คนเมืองอยู่ปีนอทั้งหลาย คอเขียว อ่ำมวยกำไหนดิมวยกำไหน ว่ามีแห้งซึกก็กาลย้อนนะออกโค้งมาอยู่เตียนไว้ว่าตีวันให้ห้าเมืองกึ่งห้าไล่คาห้าในเมืองใดปอดหวังห้า ข้องเอาแล้วออกโค้งมาอยู่เตียนวันให้ละวันให้ไม่ได้เสียงเนี่ยมีอะไรใจกันคืนดิใจกันตึ้งดิกัน ปีนอกเขาวนด้วยว่า ดับนั่นสันไหนห้าสี่โนดใส่ว่าไหน เขาทำใจกันเรียนขึ้นเป็นพุงเป็นพุงในกลุ่มนี้ในดีอ้ามไป ไล่ตึกเมืองเขียนเขามาใจวันไหน ห้าหกก็สามสามสิบวันเรียนขึ้นมันก็ เหลือสิบเหมือนหนังกวนเมืองเขาตีเยอะนั่นในเดียวละ เออพี่น้องทั้งหลายอันเขาเลยกูเขาเลยหมักลุงเขายึดออดกันนั่นกุ้ยกะอาสีเขาอยู่เตียน คือเข้มเขาว่าโดทบไปเอาล็อกเก็บเป็นสิ่งเป็นได้เป็นซองเป็นสิ่ง ปีน้องทั้งหลาย เออวันไทยเนี่ยดีอามน้ำใจ เขาติ สร้างเขาฮัดตึกฮัดตายเหมือนในเสได็ยืมมาในมันเด็กเข้มหมอกาอีก ปองสู่เขาได้แต่ยืมมาเลย เวกาตาเพียวไตแต่มวยไตแต่ยื้อไตย่อก็มาตายโกตายกองให้เขาตายปื้อเผาตายปื้อจุ่มเลยตายปื้อพงหันสู้ถงลมปางผ้าสือเทียนคุณเสียงคือไตเขาเจอในห้า มันเป็นกว่าตับผีตับกองตับควายเหมือนกันอ่านกุยวันมาเลยเปิ้นจี้จำกว่าอะไรคืนเยอะพอเขาขามาด้วยตายย่อมหมอกึดปีนเอาทั้งหลาย หลีอามทุน เออ กัดเขียนเตี้ย เปิ้นเอากองจากห้าสีเนี่ยนฉันเรียนโหลได้ติ๊กเนี่ย เก่งมากมาก แก่ที่หลงปีนเอาทั้งหลายหายที่หลงปีนเอาทั้งสิ้น อ่อนกันหมดด้วย เหลือสีคู่เขียวเนี่ยมีผาหัดโหลห้าสี่ห้าเหี้ยวสิกากอง อี อาร์ ห้า เอ็ม ซี หกปีนเอาเขาก็หัวหมักเตียบ คู่เข้าคู่ออกมันเหมือนกันเตื้อยามอะไรคู่เขียวเขาก็หัว เพราะมันกองอะไรป้องป่องเอาป่องเอายาอะไร มันบ่มีกองกันหรือ เวกะกวนอ่อนได้เขาหันใจเนี่ยมันพ้องหรืออะไรคอสั่งจอเมืองขุนเสียงคือได้ป่านผ้า หันกองหลังแบบพอมีกวนเมือง ปันเมืองยิบลุ่มลุ่มจะได้ขึ้นโหลขึ้นตึก เขามาเลยลองโตซ่ามาหน้าตั้งให้ ก็หนึ่งก็มาเลย ปิงหยาล็อกการซึกเสด็จตึก ปอบในที่เรียกว่าวงกลางจุ่มยิบกลางในเมืองไทยโหดกันโหนดปันกัน ยามไม่ ลำเกียนกันได้ ทวนยาวหมุนมุกปองโยดังคายเสียงตื้อเหลียงเอ่อกลางอุ่นซิไหน หิมเสียงต่างกาหิมความปฏิที่ไหนเต็มมือว่ามือไหนเนื้อไหนได้ตบกันเต็มเจ้าเต็มเจียวปีน้องเจ้าคือเมืองสันลอย เออ ซิกโคเขียวเขาคานั้นเนี่ยไปตื้อตั้งหลีที่สุดเดียววันกันไปดียองเอากลุ่มมุนเขาที่ไปเอาที่เขายื้อได้ต่อได้ ป้อถูกดีเลยเอาเปียบก็เปียบปันที่หนึ่งกว่าเริ่มจ้องหมุนเจ้าห้าเขามาแล้วเวียงที่ไหนห้าเนี่ยด้วยปันที่หนึ่งเขาก็เป็นได้หนึ่งก็ ย้อนเขาก็ดีผู้ว่า อยู่จอมกับป้องจู้ว่ายื้อสมาใจเขาขึ้นโหลจะได้ก็ได้เปลี่ยนอะไรพี่น้องทั้งหลาย เออวันเมื่อไหร่แท้ ดีเสียนไปเมืองเนี่ยจะว่าคนจังโคเขียวโคเขียวก็เป็นลูกหลานคนเมืองใด เว้ยคนหลงวันให้นั่นเมาออกคำเฮ็ดตาไต้ก็เขาเฮ็ดตาผู้เขียนเขาขี่ไว้คงตุ่มยาเมากำเขากันนั่นกุ้ย เวลาลูกหลานคนเมืองใดในประเทศคู่กัน เอออันนั้นยอ ปางตึก นาซึก โลหำนำปันกัน ยามไว้ โคเขียวเนี่ยป้อยอมตายน้ำน้ำเนี่ยลายหิงลายปากก็ว่าดีไรหน้าลีนั่นมาอีออดกะ ใครว่าไง เวกากวนในป้อมสิบปีเช้าปีในแต่เกิดให้เป็นคนอะไรเจอขึ้นในมันไรกะ เออนาลีในป้อห้อมหมอปกป้องเรื่องสุดมาเป็นก็สามารถล้ำขึ้นไว้หนังเก่าปีเขียวเขาว่า เออคุยกันมันสำเนียงกว่าจริงนั้น ปีนอกทั้งหลาย กวนเมืองได้สั่งค่ะพอมีกวนเมืองสืบปันแห้งของเสียวขึ้นถึงได้ไล่อันสูเจ้าเฮ็ดมือว่ามามือในนั้นเขี้ยมอยู่ อย่ามีการซุกซับกับเขานะ เขาใครยุงจึงก็ยุงละ เหมือนหนังหมักพอลุ่มหมักหนังก็มันมาแห้งสูก็โตกว่าขึ้นเฮ เปิ้นเอาดีเสียงมันปึ้งปังปึ้งปังไงเปิ้นเอาดีว่าโคเขียวจุ้มปองจู่เขาขึ้นมาตั้งหลายยโนดเป็นเขาไรกันหือ การอ่านกุย ปีนอทั้งหลาย เปิ้งเตียกง่ายๆตีนลอยติ่งจันกุลงเปียจันเจ้าหันเขาซิกเขาห้าเนี่ยไว้กันฮะย่าว่าลูกเกกาเมื่อน้องไล่คาไม่ได้เขาซ้ำตายกันหือนี่พี่น้องเขาเดี๋ยวพูดนี่ เวกาพอเขายื่นอะไรของเสียหนึ่งก้อห้าสองก้ออะไรป้อแค่พังต่างเอาต่างเที่ยง อ่ำผู้เดียวอีสังมาตอบเตี้ยนของเสียวขึ้นจึงได้ว่าเขาได้ห้าทานองเป้เออ ปีนอทั้งหลาย เอ้ยวันให้ ไหนไก่ในก็พี่น้องขาดด้วยรายการนี่ที่ต้องว่า เสียงใบมือมาทัดสั่งลองดีไป กาป่วนมาห้าเฮ็ดสั่งไปมือในห้าเฮ็ดสั่งอยู่ อันโคเขียวคำจุนลิบจุนตายเนี่ย เปลี่ยนอโลโคเขียวจุมันให้ห้าเปลี่ยนอโลผู้เขียนดับป้องจู้ห้า เอออันนั้นกะ ปีนอทั้งหลาย ก้นเนี่ยเปิ้นย่องก็เข้าอำโลวิน เปิ้นเต็กเข้าลิ้นก็ อำโลจม ศีลสมาธิปัญญาอยู่นิ่มนิ่มมีสมาธิดีๆด้วยอะไรก็ลงอาเซียครับ สมาธิดีไหนต้องตื่นใจกัดกัดใจเย็นเย็น เออเขาให้ตกใจไหนเขา ค่ายที่ก็ปันเขาเตียนให้กำไหม แล้วก็จ่าอยู่เมียวหนึ่งปีแล้วทั้งหลาย เปิ้นตึบตินหลอกก็ห้ากันกับกูให้สั่งมันด่าโปห้ามันใจดูเก่าผู้เยาว่าเขามา ลายปากเยาว่าเขาซ้ำลงกันแล้วดินลายโก้แล้วเพราะเขาพูดกันนั่นก็มันป่วยเอาลองเตะมันการซึก ปีหน้าทั้งหลาย พอกูก็ด้วยข่าวนอกเมืองเงาลายหลุมฟ้าเลยอันเป็นขิงตาเกียรติขี่วันเมืองจะได้ เพื่อได้หันว่าอาสีของเสียวขึ้นได้นั่นมันเมียน่ะจีจะมีสมาธิเยอะ เหมือนยื้อก็อ่านหนาอีกย้อนทางหลังเนี่ยเป็นคนหื้นเดียวกันนะกุ้ยกันมันมาแก้มหนาบางทีก็อะไรพุกใส่จังนั้น เออตื้อเหลียงให้เสียงการอุ่นเปลี่ยนป่าเหี่ยวป้องจู่เขากว่ายาว คนเมืองในปลายเขาวิ่งไล่ข่าวเห็นมือในเด็ก ปีละอะไร กำบ่มีมวนเขาตายกว่าตายกองตายนำนาเนี่ยพ่อจะทำดีกว่าเตียบโคคนเมืองเหมือนหนังกุ้งยื้อหิมตินลอยติ่งในพี่น้องต้องค่ะเตียบไปสามก็สี่ก็ เสียบไม่ปักนาวัน เมื่อไรเอาไกวนำนาคู่เขียวเขา เสียงดังการลายขาเมืองหนองเขาก็ข้ามตั้งมาอยู่ กลางอุ่นห้าให้เสียงห้า เออ กาปานมือเดียวเนี่ยถึงกาปานนี้ โคเขียวห้องเอาผู้เขียวสนิโนดเท่าเตะ เวกาซ้ำถูกโนดขึ้นเป็นลุงเป็นลุงเนี่ยว่าควันบอโยอยู่เสียงที่นั่น ห้องห้องให้ให้เอากันถูถูทาทา ซ้ำ ลานว่ามังไงห้ามาคือนายตามนั่นนะห้ามตึกวันอะไรอยู่ติ๊กติ๊กนั่นน่ะลีอามฝน กวนเนี่ยมันก็เหมือนตัวกุยกันนั่นกุยปีนอนหลายหมากลงกองหาเสียงนำมันเขาได้เขาก็ตึกคุ้นอยู่นั่นก็ลีอามน้ำใจเขาอยู่ไว้กองจู้เนี่ย เออ เสียงไปลอยจางมือใหญ่หันข่าวมือในเย่าอ่ำอาลาดก็สม่ำนี้ โคเขียวซุ่มน้ำทวนมือในได้หูดีว่าจริงเหรอ ไอ้ตีลิ้นได้ห้อมนับฮะ ย้อนเปลี่ยนเหี้ยวของเปิ้นการของเปิ้น เปิ้นในสุดมันก็กุ้ยการโคเขียวเลียนใส่เลียนใส่เดียวก็อันลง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 อย่าก่อนกวนเข้าไปเนี่ยนี่ทวนเนี่ย พี่เราได้หันข่าวดีอยู่ เที่ยงหลายวันที่ไหนก็เนี่ยอย่าลืมแชร์ปืนเพรายการอันไหน ให้สิหารวันให้เจียวของใจเสียได้อันไปแล้วก็ไปอันเข้าในของเสียขึ้นได้ก็ขัดใจ แต่จื้อคือแต่จื้อจะเท่าขัดนางคือเดียมเป็นคาลิปปองจู่ปองเจ้เขาเนี่ยมาสูงครับ